สวัสดีครับ FC พี่น้องลาวไทยทุกท่าน ที่รับฟังรับชมผมสุนทรา มันตรีวงศ์นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องคอมมิวนิสต์ ประวัติศาสตร์ ที่มันเป็นประวัติการณ์ คนยังมีเป็นพยานอยู่ ผมยังมีชีวิตอยู่ เอาประวัติส่วนตัวก็ได้ครับ ตอนผมอายุ 23 ผมแต่งงาน 1973 2 ปีต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในประเทศ ผมได้พาสปอร์ต วีซ่าเข้าฝรั่งเศส เพราะพ่อเลี้ยงของผม ดร.โรเล ในสมัยนั้น เขายังมาทำงานในประเทศลาว เขาเป็นหมอใหญ่ เป็นหัวหน้าโรงพยาบาลเซโน เขาบอกว่าจะไปฝรั่งเศสไหม มีการเปลี่ยนแปลงในประเทศลาวและการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์นะต่อไป เขาถามผม ผมก็ตอบว่าไป เขาก็ไปเอาวีซ่าฝรั่งเศสให้ผม เอาพาสปอร์ตเรียบร้อย แต่ผมในเวลานั้นมีแฟนเป็นหนุ่มอายุ 20 กว่า ความรักเริ่มมี แฟนผมเป็นพยาบาล อายุ 19 16 17 เนี่ย ว่าตัวใหญ่ แต่ไม่ถึง 19 ในเวลานั้น ประมาณนั้น ผมติดกับแฟนผม ไม่ได้ไปไหน อยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ ตัดสินใจไม่ไป แฟนไม่อยากไปต่างประเทศ คิดถึงแม่ คิดถึงบ้าน แฟนผม ผมก็เอาใจแฟนครับ จะเล่าเอาเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะครับ ลูกหลานฟังดีๆ นะครับ ลุงสุนทราเป็นหนุ่ม มีการศึกษา มีความรู้ พูดภาษาฝรั่งเศสได้ ก็พอสมควรนะครับ พ่อเลี้ยงผมเป็นคนฝรั่งเศส เขาก็ถ่ายทอดวิชาแพทย์ให้ผมเยอะครับ เรียนส่วนตัวกับเขา ตอนกลางวันไปเรียนที่โรงเรียน ตอนเย็นมาเรียนที่บ้าน วิชาหมอนำดร.โรเล เรียนพิเศษ ภาคพิเศษ 1 ชั่วโมงทุกวัน เรียนกับเขา ถ่ายทอดให้เป็นภาษาแพทย์ <coughs> ผมตัดสินใจไม่ไปในเมื่อ 75 ระบอบการปกครองนี้เข้ามา ผมลังเล จะไปไม่ไป จะไปไม่ไป ถ้าไปก็ไม่ได้แฟนไป ไปคนเดียว ถ้าไปก็เรียนต่อ อนาคตก็คงดี แต่ผมไม่ได้เมียผมทุกวันนี้ แฟนผมทุกวันนี้ 1973 ผมติดแฟนคนนี้ ก็อยู่ด้วยกันมาเลย ไปไม่ได้ ตัดสินใจ เวลา 75 ระบอบการปกครองเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ ผมตัดสินใจฉีกพาสปอร์ตทิ้ง เพื่อไม่ให้เขาเห็นเป็นหลักฐาน ผมก็เปลี่ยนตัวมาเป็นอยู่กับแฟนผม เวลาพวกคอมมิวนิสต์เข้ามานั้น เขาก็เข้ามาแบบนุ่มๆ มาตั้งกองทหารอยู่ในเล็กๆ ในเซโน ทหารฝ่ายขวานี้ก็ยังอยู่เป็นหลายหมื่นคน หลายพันคน ทหารคอมมิวนิสต์มีประมาณ 500 คนเท่านั้นแหละ เขาไม่ได้ทำอะไร เขามาอยู่เฉยๆ เขาติดตามพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของทหาร เขาเอาข้อมูลต่างๆ เขาสังเกตอยู่ประมาณปีหนึ่ง 75 ปุ๊บ เขาก็จัดการปฏิวัติล่มเลย ล่มระบอบการปกครอง เปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ ประกาศเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในเวลานั้น เขาปิดประเทศ ผมก็ไปไหนไม่ได้ เวลานั้นผมยังไว้ทรงผม ผมไม่ได้ล้านแบบทุกวันนี้นะครับ ผมนี่ยาว แล้วก็เหมือนนางดัดรอนนะ ผมนะ ยาว เป็นวัยหนุ่ม เวลาเขายึดโรงพยาบาลแล้ว ผมก็อยู่นั่น แฟนผมก็อยู่นั่น เขาบอกว่าจะอยู่หรือจะไป ถ้าจะอยู่ ต้องตัดผม ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ผมนอนคิด 2 เดือนว่าจะเอายังไง ถ้าไม่ทำตามก็คือตาย พอเห็นเขาจับไปแล้ว คนที่ไม่เอาตามเขานะ ผมตัดสินใจว่า ถ้าเราจะอยู่กับแฟนเรา แฟนเราไม่ไป ผมก็ต้องได้ยอมรับ เป็นนำเขานั่นแหละ ผมตัดสินใจว่าจะทำงานต่อ ก็ต้องยอมรับ ในเมื่อว่าพวกคอมมิวนิสต์นี้เข้ามาครอบครองแล้ว เขาต้องปรับให้เป็น ให้เข้าใจเหมือนเขา เรียนเหมือนเขา ทำเหมือนเขา 1975 ผมได้ลูกผู้ชาย ชื่อวัฒนา อายุปีครึ่ง 75 เดือน 5 ได้ปีครึ่งแล้ว อยู่นั้นทุกข์ลำบากที่สุดครับ ข้าวไม่มีกิน เงินไม่มีเบิก เงินให้แค่เงินกีบของอันน่ะทหารปลดปล่อยนะเขาฮ้องว่าเงินกีบปลดปล่อย ซื้ออะไรก็ไม่ได้ อด ลำบาก ยากจน ข้าวไม่มี ยาไม่มี ปิดชายแดน มันก็บอกว่า อดทนหน่อย อีกท้ายปีจะได้การช่วยเหลือมาจากประเทศจีน แต่ไม่มาทีเลย อดไป อด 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 75 ถึง 79 อด มันอดที่สุด ในนั้น ในเวลาอดนั้น ผมก็เกิดลูกขึ้นมา 75 กับลูกก็ได้ปีครึ่งแล้ว อีกผู้ที่สองก็ตามมา เป็นผู้หญิงที่ผมได้มานำทุกวันนี้ รอดตายมาคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ อายุ 40 ปลายละ เกิด ได้มาเรียนจบในต่างประเทศ ลูกสาวคนที่สองนี้ ผู้หนึ่งเสีย ผู้ที่สองรอด ผู้ที่สามเสีย ผู้ที่สี่เสีย ผมเสียสาม ลูกตายไปสามคน ตายย้อนเหตุผลอะไร ตายย้อนเหตุผลยาก ลำบาก ไม่มียา ไม่มีข้าว ไม่มีเสื้อผ้า ทุกอย่างขาดเขินหมด ตายไปสามคน ผมนี่แทบเป็นบ้า ความเจ็บปวดในวัยหนุ่มของผม ทั้งแฟนผม น้ำตาคลอเบ้าทุกคืนทุกวัน คุยกันก็คุยกันอะไรไม่ได้ ย้านเขาได้ยิน ลักคุยกันว่าเราจะทำยังไง ในเมื่อผมตัดสินใจได้แล้ว คิดได้แล้วว่าเราจะไม่อยู่ต่อไปอีกแล้ว ไม่ทนต่อไปอีกแล้ว ต้องหนีอย่างเดียว ผมก็พาแฟนผมหนี ไปลี้ที่บ้านแฟนผมพุ้นแหละ แถวแก้งกอกพุ้นแหละ ไปลี้บ้านแฟนผม 3-4 เดือน หลังจากเตรียมได้เงินติดถุง ก็เตรียมตัวข้ามน้ำของเลยพี่น้อง ผมมาข้ามที่ ผมว่าพูดลัดไปนะ ไม่ได้เปิดเผยหมด ข้ามที่ดอนเขียว ที่บันดอนเขียวนั่นแหละ ผมอุ้มลูก คนที่เหลือตายนะ คนที่เป็นผู้หญิงผู้ที่สองมา อายุประมาณปีกว่าๆ อีกคนนี้ปีกว่า อีกคนหนึ่งที่เป็นเรียนจบอยู่ในนี่เหมือนกันในแคนาดา เป็นผู้ชาย เป็น engineer ผู้นี้ วิศวกรระดับสูง หัวปัญญาหมดนี้ ก็มาเกิดในประเทศไทยครับ เกิดนอกศูนย์ ผมจะเล่าให้พวกคุณฟังว่า ผมนี่ลำบากแค่ไหน ผมมาอยู่นครพนม เช่าบ้านที่คุ้มบ้านใต้ในนครพนมนั่นแหละครับ ปรากฏว่าไม่ไกลจากโรงแรมท่านชวลิตในแคมโขงนั่น บ้านใต้ ผมอยู่ ผมเช่าบ้านหลังหนึ่ง เล็กๆ อยู่นั่นน่ะ ไปเช่าสามล้อ สามล้อปกติเขาจะเอาคันเก่าๆ นี้ไป 13 บาท แต่ 13 บาทนี่คนไม่ชอบขี่ มันเก่าเกินไป ลูกค้าไม่ยอมจะขึ้น เราเป็นคนอพยพมาปั่นล้อก็ต้องอยู่ห่างจากคิวรถ ใกล้คิวรถไม่ได้ เพราะเป็นเขตของเขา ผมก็อยู่ทางไปแหละ อยู่แค่นอกเลย เขาก็ยังเดินมาขึ้น คนเดินมาขึ้น ปั่นจากตลาดนครพนมไปถึงหนองแสงเท่าไหร่ 3 บาทครับ ไปถึงค่าย นปข. เท่าไหร่ 5 บาทครับ ก็ปั่นไปปั่นมาระหว่างตลาดนั่นแหละ ในเมืองนั่นแหละ ผมลำบากครับ ผมต้องยอมไปแบกหามสามล้อด้วย หลังจากปั่นสามล้อมันลูกค้าไม่ได้ คนก็ไม่มีตังค์ ผมก็ไปรับ แบกข้าว แบกข้าว ขึ้นรถ ขึ้น 1 บาท แบกข้าว แบกข้าวนี่โอเค โอเคได้ ทนได้ มีสามคนไปด้วยกัน ผมก็ได้ 100 กว่าบาทวันนั้น ต่อมา แบกน้ำตาล แบกลง แบกขึ้นสาง ลงสาง แบกน้ำตาล น้ำตาลนี่ ผมถึงเลือดออกบ่าเลยครับ น้ำตาลมันแข็ง มันไม่เหมือนข้าว น้ำหนักผมตอนนั้นประมาณ 55 กิโล แบกน้ำตาล 100 กิโล มัน โอ้ พี่น้อง จนตัวสั่น แต่ผมก็กัดฟันสู้ ผมถึงเจ็บหลังมาทุกวันนี้แหละครับ กระดูกหนีบเส้นหลัง มันทำงานหนักในเวลาหนุ่ม ทุกข์ลำบากที่สุด ผมเลยมาคิดว่าถ้ามันเช่ารถเก่านี่คนไม่ชอบขี่ ผมไปเช่ารถใหม่ได้ไหม ลองดูไหม ผมก็ตัดสินใจไปเว้ากับเถ้าแก่ว่า เถ้าแก่ ผมขอลองเช่ารถใหม่ได้ไหม เถ้าแก่บอกว่า โตมีอันค้ำประกันไหม ไม่มี ไม่ได้ก็ไม่มีคนค้ำประกันไม่ได้รถใหม่นี่ ผมก็เลยมานึกถึงคนหนึ่งที่อยู่ในนครพนมนั่นแหละ ให้เขามารับประกันให้ เขาก็มา ผมก็เช่าได้ อันนี้วันละ 30 บาทครับ 30 บาทผมก็เช่า ผมจะออกกลางวัน คนก็ชอบขี่นะ รถใหม่ แต่ก็เข้าไปใกล้ในตลาดไม่ได้ เพราะว่าเขามีคิวของเขา เจ้าบ้านเขาหวงแถวคิวนั้นเข้าไม่ได้ ผมก็นั่งอยู่ห่างๆ คนก็เดินมาขึ้นเสมอ แต่มันก็สร้างความไม่พอใจให้คนท้องถิ่น ผมก็อดทน เขาพูดอะไรผมก็ไม่ตอบ เพื่อสร้างมิตร สร้างพวกกับเขา หยับเข้าเขา คุยเขา ลมกับเขา ดนไปดนมาก็ได้เป็นเพื่อนกัน ก็เลยเขาก็ มา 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 เสี่ยว มาจอดนำเฮานี่ก็ได้ ต่อไปผมก็มีเพื่อนเป็นคนไทย ก็ไปเข้าคิวด้วยกัน ไปเข้ารอด้วยกัน ก็ให้เขากินน้ำ ให้เขากินเฝอ กินก๋วยเตี๋ยว ถ้าผมได้มา ผมก็มีเพื่อน ก็ดีขึ้น ผมอยู่ในนั้นถึงปี 1981 ครับ